อะไรแย่งครับพี่น้องเบิ่งจังหน่อยก่อนเด้อครับบาทนี่ว่ามันบินมาลักษณะเลยลงลักษณะเลยครับที่อุปกรณ์นี่เนาะ
อุปกรณ์
เดี๋ยวแย่งครับพี่น้องเบิ่งกันอันนี้เล้งแห้งดังแห้งมันบอกพอผู้ซอย
ครับเร่งแห้งดังแห้ง
นี่แหละตักเอาแล้วได้ครับเพิ่นว่าครับมัน ง่อยเดียวแล้วมันบินนอได้เออสันพูดนะพี่น้องป๊าดแมงจีซอน อันนี้รอบที่3นี่เนาะ
รอบที่สาม
สวัสดีครับพี่น้องครับผมพ่อน้อยซอยเดิม เมื่อนี้วรพาพี่น้องไปเบิ่งอัน ลุงซิดเพิ่น อันนั้นครับเพิ่นต่อแมงจีซอนครับ อยู่ นี่แหละครับนาคือบ้านนี่แหละครับ แถวนาแม่ใหญ่เผานี่แหละ พอดีกินข้าวแรงแล้วเพิ่นขี่รถไกลมานี่ละไปว่าซั่นไป การแมงจีซอนเพิ่นว่า ก็เลยละพาพี่น้องลงไปเบิ่งจังหน่อยครับ เพิ่นมีอันเครื่องต่อครับ เสียงห้องตีดตีดคือจีซอนนี่แหละก็เลยจะพาลงไปเบิ่งได้หรือไม่ได้ก็จังถ้าไปลุ้นกันเด้อครับพี่น้อง ครับตอนนี้พ่อน้อยกำลังย่างลงมาเคยจะฮอดทงนาแล้วได้ครับ นี่ครับเพื่อนาก็อยู่แถวนี้แหละครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ เสียงจีซอนครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเสียง เขาห้องว่าเสียงอัดเทปล้อกับว่าแม่นครับพี่น้องเสียงดังต่อต่อต่ออยู่นี่ เอาไปต่อเสื่อมเสื่อมมอเบ็ดประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวจังทับไปเบิ่งนำกันเนาะครับพ่อน้อยก็มีท่านนี้ เห็นเพิ่นเอ็ดเด้ได้ยินแต่เพิ่นเว้าให้ฟัง ว่าพอได้กินอยู่เด้เมื่อคืนนี้เพิ่นได้3 โล 4 โลอยู่ว่าซั่น พุ่นละครับ เห็นไฟมองมองอยู่ไกลๆพุ่นละครับ มาคือทะเลเสียงก็ยิ่งดังเลยครับเสียงแมงจีซอนเนาะถ้าไปเบิ่งก็คือนะครับเบิ่งใกล้ๆครับ นี่แหละครับ มาคือแล้วได้ครับบัดนี้ เสียงดังก็เก่าได้ครับพี่น้องเสียงแมงจีซอน แต่เป็นเสียงเทปล้อครับพี่น้อง เพิ่นนะโอ้พ่อผู้ซอยครับ ไอ้แร่กับลุงซิดเพิ่นนอนเฝ้าอยู่ เอารถอีแตนลงมาจอดนอนเลยโอ้ดังคักว่าพี่น้องบาดนี้ มาฮอดแล้วก็ได้แย่งครับพี่น้องเบิ่งจังหน่อยก่อนเด้อครับบาทนี่ ว่ามันบินมาลักษณะเลยลงลักษณะเลยครับ โอ้ตัวนี้มีท่านได้ลงก็มีนี่ เดี๋ยวเร่งไฟจังหน่อยก่อนมืดครับ แจงละโอ้มาฮอดข้างขาคนนะ ว่าย มาจอบถ้ากินแมงซอนบ่นี่ ไปไปไปอย่ามาวนนะ มา ถ้ากินแมงซอนคนนะครับไต่งูงับอยู่โอ้คนนะแล่นมาถ้าเบิ่งมันละโตนมัน โตนปุ๋งนั่นนะโอ้ได้การเว้ยปุ๋งลง โอ้เฮาท้าพี่น้องนั่นน่ะ นี่เพิ่นก็ว่าเปิดมีท่านได้หึงก็รอเด้ประมาณ30 นาทีนี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเอาไว้สองเธอแล้วว่าซั่น เดี๋ยวเราไปเปิดอยู่ถังเธอเบิ่งได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งมันมาจักหน่อยก่อน นะมาฮอดเขียดน้อยครับเขียดบักแอน้อยก็มาด้วยนั่นน่ะ โดดตกคือครับพี่น้องไปทางเรือละ โอ้น่ะหมูนี่แม่นหมดเลยพี่น้อง โอ้มันมาดีอยู่นี่นะมาได้เลยครับ นั่นนะ เอาท่าเนี่ย มาบนขี้ดินอยู่แถวเคอๆนี่ก็มีเอ๋อ ระบินตำฮอดหน้ากองคนนี้นี่ นะ มาบนขี้ดินอยู่ๆยับๆอยู่กับแม่นเลยครับพี่น้องนะ เดี๋ยวเจ้าน้อยก็มาลงคือเก่าแล้วนี่ โอ้โหหามองสนมองลีมาหอดแล้วคนนะครับ เพิ่นมาแล้วหามองลงมีทันใดครับ แต่อุปกรณ์ก็มี หม้อแบตอันโหหม้อแบตโหนึงครับหันเซน ปากกะละมังนี่แหละครับ เพิ่นก็เสียหญ้าเอาเป็นวงอย่างดีได้อพุ่นนะเปลี่ยนในเติดอยู่คืออาศัยมามันแล่นลิบๆๆมา บางตัวก็บินไกลเพิ่นว่าแล้วก็บินกลับมาใหม่ว่าซั่น นะแต่ก็เสียงลักไหลจังน้อยครับมีเป็นเพอครับพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมการหาอยู่หากินของคนอีสานครับ นี่เพิ่นเสียหญ้าออกเป็นลานแบบนี้แหละครับเป็นวงกลม ความกว้างประมาณซ้ำแห5 ศอกนี่แหละครับ มาเรื่อยๆเลยครับแมงสอนโอ้มามีขาดระยะเลย หน้าที่นึงคิดว่ามีต่ำกว่า5ตัวครับนี่มันมา ตอนนี้เราพามาเบิ่งอยู่กระติกครับ ที่เพิ่นเอาขังไว้แล้วนะครับ โอ้ถังสีมีมันกระติกเหรอ
ฮะ
นี่ อันนี้ขันเพิ่นเตรียมมาตัก
ติดไปตัวมาตายเป็นที่สอนไปถึง
นี่ อันนี้ขันเพิ่นมาไว้ถ้าตักครับ
เออ
เปิดเบิ่งกันเด้อพี่น้อง โอ
ไม่ใช่เลย
้ ได้มีน้อยตัวนี้ไหมคุณอ่ะ
ไม่ได้งม
หยาบหยาบอยู่ งามบ่ครับพี่น้องคุณนะ แต่ทางสีมันก็จะเลิกจักหน่อยครับ
โอ้
โอ้ได้การได้การ
ยก็ ว่า มานี่ก็ไล่จนมือก็นอนตะเพียนอยู่
มีแต่ตัวงามๆเลย แมงจีซอนไหม เอาเดี๋ยวปิดไว้ก่อนครับ
คน
มันว่าตักขึ้นสองเธอแล้วสัน คันแซ่ไว้หึงมันก็ละจมน้ำตาย เลยมาขังเสื้อถังสีไว้
ไอ้
พุ่นนะฐานทัพเพิ่นก็โอ้ได้การเลยโอ้ไปแล้วเลยผู้ซอยหวัดดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
หวัดดีทุกคน <laughs> พุ่นนะลุงซิดก็ได้
สวัสดีครับกำลังถามเหรอ
ครับครับหวัดดี
นอนพักผ่อนนะเบิ่งแมงจีซอนนี่ละ
อันนี้อุปกรณ์ อันนี้อุปกรณ์นี่เนาะ
อุปกรณ์
เดี๋ยวแย่งครับพี่น้องเบิ่งกันอันนี้เล้งแห้งดังแห้งมันบอกพ่อผู้ซอย
ครับเร่งแห้งดังแห้ง
แล้วก็ไปคีบเสื้อกับอัน
กับแบตเตอรี่
แบตเตอรี่เฮา
ยนต์ครับ
นี่ครับอุปกรณ์ห่วย
บ่
โอ้มีฮอดกระทะแสดง <laughs> มีแผนการโคเด็กได้นี่คุณน่ะเตรียมกระทะมาเรียบร้อยครับพี่น้อง
เช้า มื้อเช้าก็
โอ้ยแน่นอนแน่นอน
เออ
ครับแสดงว่ามีแผนการโคกินเด็กแล้วนี่
อ่า
นี่แหละครับ
เสียผู้เดียวมีแล้วเด้
ที่พักเพิ่นก็ได้เอาผ้า อันนี้มากางพอได้กันน้ำเหมาะครับต่อเสื้อกับรถอีแตนครับ
เอ๊ะเพิ่นยังมีวาง
รถการเกษตรรถอีแตนเฮานี่แหละครับเพื่อนชาวนาเฮานี่แหละ พุ่นแตงโมก็มีโอ้ได้การเถอะวะ
ฮะ
ทางนี้เพิ่นกำลังคุยสาววะ
บ่
ผู้บ่าวกำลังคุยสาว
ครับ เด็กๆมาเยอะกินหวานๆกับมีครับ
พุ่นน่ะโอ้เขาแซวอยู่พุ่นน่ะ
โอ้สงสัยผู้บ่าวต่อแมงซ่อนกำลังคุยสาวแล้วนี่ เอ้าคือมันหมานเด้อ
เห็นบอกมาเลยตัวนึงเหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวพาไปส้มอีกจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง
มาฮอดแตงโมว่ะ
โอ้นะครับ บางอย่างมีท่านได้หลายซ้ำนี้เด้กลับมาบัดนี้โอ้หลายเติบครับพี่น้อง มันก็บินมาเรื่อยๆครับ นะครับ แต่คานอ้อมไปอ้อมมาจังไรก็โตนจัดลงนี้แล้วครับ ถ้าเบิ่งได้ครับบ้านมันละมาลงขุม โอ้มาแล่นอ้อมแล่นวนอยู่ อุลัดอุลัดอยู่ นั่นนั่นจึดจึดปึ๊ดนั่นแน่เอาตัวนี้ก็ลงไปจึดจึดปึ๊ก มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้มาบนเนาะนั่นโตนตามเลยเพิ่นนะ โอ้มันมาเรื่อยๆครับพี่น้อง บินมาทุกสารทิศครับคุณนะ บินมาแล้วก็ มาแล่นวนซะก่อน วนไปวนมาก็ตกปุ๋งลงคือเก่าครับ โอ้เด็กเขาเลยแห่งมาหลายเด้นี่คุณนะ ไอ้ปีงัวงักนี่กับแมงซ่อนทั้งหมดเลยครับพี่น้องคนนะ เดี๋ยวต้องปิดไฟไว้จากในก่อนครับเพราะว่ามันไฟลายโด่งมันเลยออทางค้าง ครับพาพี่น้องมาเบิ่งอีรอบครับบัดนี้ละตักเอาแล้วได้ครับเพิ่นว่าครับมัน
อืม
ง่อยเดียวแล้วมันบิดนอได้ว่าซั่นโอ้พุ่นนะพี่น้องนี่แต่ตัวงามๆเด้ นี่เด้มาเถอะพี่น้องเบิ่งเลยเด้อตักเลยโอ้ เป็นแต่จะอ่อนแท้วะ ข้างขาก็มาลอยกินน้ำเพิ่นวะพุ่นนะพี่น้องป๊าดแมงจีซอน
อืม
อันนี้รอบที่3นี่เนาะ
รอบที่สาม พุ่นน่ะมาเรื่อยๆพุ่นน่ะ
เอาเถอะพุ่นนะ หน้าที่นึงมีต่ำกว่า5ตัวครับพี่น้อง มาแล้วก็วนอยู่นำขอบข้างก็มีครับพุ่นนะ บินมาตลอดเลย โอ้ ยาวๆ มา
นั่นล่ะ
พุ่นนะ จับนำแหนเพิ่นก็มี
หาอยู่หากิน
โอ้ ได้การ ได้การ การหาอยู่หากินของคนอีสานนี่
เบิ่งเอาพี่
หลายแบบ
ยังก็เพิ่นเห็นแล้วบ่
เออ แยงให้เพิ่นเบิ่งรอบนึงแล้ว บัดนี้รอบที่สอง โอ้ย เบิ่งนะพี่น้อง มาเด้อครับ เรียกกินโคแมงซอนมาเด้อครับ จักหน่อยเพิ่นละโคเดิกเด้นี่ ขอบคุณนะ เฮ็ดพอวออยู่ตัวนี้ก็ได้ โอ้ เพิ่นมาหาหม่องลงมีได้ละ บนเฮานี่ก็มีนี่เนาะ นี่ครับ อ่ะ ปึ๊บ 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 โอ้ย ลักอายกล้องบ่คือมีลงบัดนี้ เนี่ย เออ โตนละสามสี่ละ เอา โตนลงไป
บนน่ะบ่นี่
โอ้ โหรู้ เฮ้ โหล้อผู้โหวออยู่เนาะพุ่นน่ะ โอ้ มาดี มาดีกว่าเก่าเด้นี่
เด็กๆ ยังมา
บินพึบพับพึบพับมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เทิงโตเก่าเทิงโตใหม่ครับ เอ้า จักหน่อยยังมาลุ้นอีกรอบเด้อครับ ว่ามันละมาหลายส่ำเลย ตอนนี้ตักไปสามเทื่อแล้วครับ เฮาท่า เฮาท่า ครับ เราพาพี่น้องมาชมเบิ่งอีกก่อนเด้อครับ ไปนั่งประมาณ 7-8 นาทีนี่แหละครับ ไม่ทันได้พอ 10 นาที โอ้ มันมีจะ 200 แล้วบ่ครับนี่ ปาติโท ว่านั่งเหลียวเบิ่งมันบินมาบินมาอยู่ พู้นน่ะ แล่นลุลุลัดลัดอยู่ครับ เอา ตัวนี้โตนจัด โอ้ ตัวนี้ตัวมีใหญ่ไปเลยตัวนี้ นี่ เอา ตัวนี้มามนเท่านี้นี่ เอา โยนลงกัน นี่ครับ โตนปุ๋ง ลิดๆๆ ปุ๋ง โอ้ ได้การอยู่เว้ย ลูกศิษย์เพิ่นว่านาทีหนึ่งนี่ประมาณห้าหกเจ็ดโตได้เพิ่นว่า โอ้ย ชั่วโมงหนึ่งมีน้อยโตแล้วนี่ซั่นน่ะ นะครับ บินมาเรื่อยๆ ลุลุลัดลัด มีแต่แมงซอนเลยครับ เดี๋ยวมานำกับคานมากับโตนปุ๋งลงในนี้แหละครับ ตัวนี้มาผมมาบนเสย โตนปุ๋ง โอ้ ได้การเลย เฮาเท้าหา เฮาท้า เฮาท้าพี่น้อง นั่น โตนจัด โอ้ พ่อน้อยก็มีเคยเห็นเพิ่นเอ็ดจักเทื่อ มีแต่ลุงศิษย์ว่า ห้วย ไปเราวะ ไปการแมงซอนนำเดียวเลย พาพี่น้องมาชมมาเบิ่ง แต่ไม่ทันได้พาเบิ่งลำโพงครับ มีลำโพงพร้อมเลยครับ นะครับพี่น้อง สองข้างครับ เสียงจะดังจังหน่อยครับ เพิ่นจะพ่วงเสื้อแบตเตอรี่ธรรมดานี่แหละครับ แบตเตอรี่รถใหญ่นะครับ เสียงดังไกลระยะเป็นกิโลแหละครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจักหน่อยยังพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเด้อครับ ไปนั่งเซามีแฮงจัก 2-3 นาที 5 นาทีก่อน พาพี่น้องชมบรรยากาศยามกลางคืนจังไรก่อนครับ โอ้มื้อนี้ดาวเต็มฟ้าเลยเด้อครับพี่น้อง โอ้แต่ว่าไก่ยันมีเห็นอยู่ครับมันมีใหญ่คืออีเกิง พี่น้องการเขียดก็มีนะครับทางพุ่นเห็นไฟอยู่ไกลๆพุ่นละ แต่ว่ามื้อนี้พ่อน้อยมีได้การเขียดแล้วครับอ้อมา เบิ่งแมงจีซอนนำมัน พ่อผู้ซอยเพิ่นกับไอแลเพิ่นกับอีลุงซิดครับเพิ่นมา3 คน ก็เลยจะมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับการหาอยู่หากินของคนอีสานครับ มีหลายรูปแบบอยู่ด้วยครับ จากเพิ่นคิดค้นได้วิธีมาแต่สิเลยละพ่อน้อยก็ไม่ได้ถามซะละ สูตรนี้ก็ได้เพิ่นก็เพิ่งเอ็ดวางปีกายนี่เด้ เพิ่นเว้าสู่ฟังโอ้มันมาถ้าได้ว่าสัญญามันมาก็ได้มาคักซะเด้ พาไปเบิ่งอีกรอบครับพี่น้อง โอ้เสียงมันดังปานนี้ตัวนี่ ลำโพงดอกน้อยๆคือดังพิลึกแต่ว่า นี่ขนาด 2-3 นาทีวางยานี่ครับ โอ้ ปาติโถ มันมี300โตแล้วบ่อยู่นี่พี่น้อง ขี้เดียวกับปานนั้นครับนะโอ้มาบนดอนนี้ดินจนโพงครับ นะ ยบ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 โตนปุ๋ง แต่ว่าลุงซิดเราว่าสีตบๆไว้เราว่าคันมันโพงนั่นเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนยังละตบ สิเลยล่ะคุณนะ โอ้คันดินโพงมันเฮาลีนำเพิ่นนะครับ ตีงุกๆมีแม่นเปิดได้ครับแมงซ่อนหมดนะ ครับโอ้มาแล้วมันโคตรหูอยู่เสยเพิ่น หลายตัวตัวนี่อยู่นี่ไหม โอ้คือพอตอนพ่อน้อยหาเซอร์เบสละหายากว่าซั่น แต่ว่า นี่มีเดียวไปเซอร์เบสนะครับคันส่ง ละเซอร์เบสพ่อน้อยก็เราอันทางสีมาเซอร์เอาตั้งหากครับคันเซอร์น้ำแล้วมันเหย่าครับมัน มีแข็งแรงเวลาไปเซอร์ มันมีดินดีครับโอ้คนนะ แมงสอน โอ้มันหลายตัวอยู่ตัวนี่แม่คนนะ ไหลหึนเหมือนกันนะ หากตบลงนี่มันละหึนมีได้ นี่ ตัวบนเก่งเขาได้ครับ ขนาดขี้ดินแน่นๆพอผู้ซอยเพิ่นว่า ตบไว้อย่างแน่นนี่มนจนได้เพิ่น บาน จิกไว้ดีๆก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันละมาบนอีก โอ้นะทางพุ่นกับบนเขาต่อเฟิง ลูลูลัดอยู่นะครับ เพิ่นเอาจนพุ่นได้ครับเลาะแจ้งเพิ่นได้เพิ่นยังมือครับ แต่ว่าพ่อน้อยก็ละมาถ่ายทำเพื่อพี่น้องเบิ่งจักหน่อยนี่ก็ละ กลับเฮาบ้านล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัตรเพิ่นเหมาอีกรอบนึงก่อนเดี๋ยวไปชะลอเบิ่งจัก 4-5 นาทียังละมาแย่งให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อครับ ฮะบัดนี้เราไปตักอีกรอบแล้วเด้อครับพี่น้อง ไอ้แลเพิ่นกำลังถือกระคุ
โอ้ตายหมดละ
โอ้มันอยู่เหิงมันทับเดียวมันตายเนาะ
เออ
ปาดนัดนี่มันธรรมดาเด้พุ่นนะ หลายก็นัดบางยาเป็นทบเคิงพุ่นแล้วนี่ พุ่นน่ะ ขันกระทบน่ะเต็มแล้วครับพี่น้องได้เอาอีก โอ้ย แต่จะอ่อนแต่ว่าพุ่นน่ะพี่น้องนี่แต่ตัวงามๆโอ้ยโคก็แซ่บทอดก็แซ่บเด้อพี่น้อง
พูดอ่ะ
พุ่นน่ะยังมีทันได้เบิดเด้อครับ แล้วก็มาเรื่อยๆครับ บินมาตลอดซุ่มบนหูกับปานนั้นละมุน โอ้แบบนี้เอาเบิดคืน ถังสีนี่ละมีล้นบ่เฮ้ยเกือบแล้วเนาะ
ห่วย เกือบหมดแล้ว
โอ้เป็นแต่จะอ่อนบ่พี่น้อง พอน้อยแล้วว่าไปหาคดไปเซอร์เบ็ดสอบแล้วได้พ่อเบ็ด ได้เธอละ30 ตัว40ตัวเอาจะว่าเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
ห่วย เพิ่นจะเสื้อเบ็ดมาเลยเอา
นี่เราว่าห้วยเพิ่นตักไปวางหันมานั่งไปนั่งคุยเดียว รวมแล้วก็วาง มีพ่อ20 นาทีครับ กลับมาบัดนี้เราว่าโอ้ยจะเป็นกิโล ได้การได้การพี่น้อง
น้ำจะน้อยโพดบ่
นะเอาน้ำมาเติมดิได้เอากระติกน้ำมาอยู่บ่
เอามาอยู่
เออเติมอีกเติมอีกเดี๋ยวมันละขึ้น ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาขึ้นหมดแล้วได้วางหัน พาพี่น้องเบิ่งจากนาทีนึงมาละลงจากโตครับ ตอนนี้ได้2แล้วครับ เดี๋ยวเพิ่นละเติมน้ำอีก ว่า คือนานมากเลย ขึ้น3แล้ว3ตัวแล้วได้พี่น้อง ไปทางเรือละโอ้มาอยู่ครอบ นี่4ตัวแล้ว ฮะ ปุ๋ง5ตัว โอ้กะย้อนลุงศิษย์เพิ่นว่าหน้าที่หนึ่งนี่5ตัว6ตัว7ตัวได้แม่นความครับ นาน1 2 3 4 5โอ้6 7 8 9นั่นเอามา โอ้ยมาลิบเอาที่ดินเสยนี่ โอ้ มาฮอดนี้หยุด นั่นตัวนี้แหละครับ โตนจึด โอ้นาทีละ5-6ตัวใดครับประมาณ2 นาทีก็เป็น10กว่าแล้วครับกำลังมาอีก2นะครับนั่นโตนปุ๋ง ปุ๋งโอ้โหได้การได้การ สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้คันฟังข้างนี้นี่เสียงดังขนาดได้พี่น้อง ลำโพงน้อยๆคือดังดีแท้วะ ลำโพงว่าหมอลำขอเข้าตะเกา ครับบัดนี้กับพ่อน้อยก็ว่าละกลับเฮาบ้านแล้วได้ครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งแมงซ่อนนำพ่อผู้ซอยเพิ่นซื้อดอกครับมื้อนี้ ลุงซิดเพิ่นก็
เพิ่นนอนพักผ่อนแล้วลุงทิพย์เพิ่น
นอนรับแล้วล่ะมะ แต่ว่าไอ้แลเพิ่นไปหาฟืนมาดังไฟโคอยู่ห่วยกินโลดเด้อซั่นดอกกินข้าวแลงมาบางนึงมีท่านหิว ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมครับเทิงพ่อผู้ซอยเพิ่นเทิงลุงซิดเทิงไอ้แลเพิ่นครับ
โอ้คุณน่ะ คุณน่ะ ลั่งลงนี่เลย
ขอบคุณหลายๆครับผม
ที่ครับที่ครับอยู่
อ่ะวันนี้ละกลับเฮาบ้านแล้วครับก่อนละกลับเฮาก็เราไปแย่งเด้ออันกะคู่มองไอ้แลเพิ่นตักไว้ให้เบิ่งอีกจังหน่อยกันเด้อครับผลงานที่ได้ ลงมานี่ก็ประมาณ
ชั่วโมง
โอ้ยมีท่านฮอดละมะ
จะไม่ฮอด
ประมาณ
ประมาณนี้
40นาทีนี่ละลงมา ดินนำพ่อผู้ซอยเพิ่น แต่ก็ แย่งครับพี่น้องเมื่ออีกก่อนละขึ้นมือ นี่แหละครับผลงานที่ได้ยัวๆอยู่นี่โอ้ยมีแม่นธรรมดาได้ครับพี่น้อง เห็นครับ โอ้ยแต่จะอ่อนคักครับวันนี้มีเห็นหดก้นขู่ได้แข่งลงมีแต่แนวเดียวอ่ะเนี่ยอยู่ นี่ครับ ประมาณ4 นาทีแป๊บเดียวบางอย่าง เบิ่งเอาครับพี่น้อง เด็กเขาเลยแห่งมาดีได้เพิ่นว่า ประมาณ30กว่าโตน่าจะได้แล้วครับ30-40คนบินมาเรื่อยๆ เด็กเขาเลยแห่งมาดีเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องบัดนี้ละครับเมื่อบ้านละครับ